อัปเดตสถานการณ์ด่วนชายแดนไทยกัมพูชาด้านจังหวัดสระแก้วประจำเย็นวันที่ 26 ธันวาคม 68 ครับ ถือว่าเข้าสู่วันที่ 19 ของเหตุการณ์ความขัดแย้ง ล่าสุดกองกำลังบูรพาเดินหน้ายึดพื้นที่สำคัญได้แล้วนะครับ โดยสถานการณ์ใน 3 พื้นที่ปะทะหลักมีดังนี้ครับ จุดแรกที่บ้านคลองแผงอำเภอตาพระยา และจุดที่ 2 บ้านหนองยาแก้วอำเภอโคกสูง 2 จุดนี้ฝ่ายตรงข้ามยังพยายามเสริมความแข็งแรงของฐานที่มั่นทำให้เราต้องใช้อาวุธหนักยิงตอบโต้เพื่อตรึงพื้นที่และรักษาฐานที่มั่นไว้ แต่จุดยุทธศาสตร์สำคัญวันนี้อยู่ที่บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงครับ แม้ว่าฝ่ายกัมพูชาจะระดมยิงปืนใหญ่และเครื่องยิงลูกระเบิดใส่อย่างหนัก แต่ทหารไทยก็ได้ใช้กลยุทธ์เข้าตี จนล่าสุดสามารถควบคุมพื้นที่ได้เรียบร้อยแล้ว และกำลังเร่งดัดแปลงฐานที่มั่น เพื่อเตรียมรับมือการตีโต้กลับครับ นอกจากนี้กองกำลังบูรพายังได้ปฏิบัติการทำลายเป้าหมายทางการทหารในฝั่งปอยเปตเพื่อตัดกำลังไม่ให้เป็นภัยคุกคามต่อฝ่ายเราด้วย ปิดท้ายที่ผลกระทบต่อพลเรือนครับ จังหวัดสระแก้วได้อพยพประชาชนใน 4 อำเภอเข้าพื้นที่ปลอดภัย ล่าสุดเปิดศูนย์พักพิงแล้ว 40 แห่ง มีพี่น้องประชาชนอพยพเข้ามาแล้วกว่า 18,000 คน ขอให้ทุกคนติดตามข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิดครับ